สรุปหนังสือสำเร็จผิดสูตรแต่ได้ผลจริง เขียนโดยเอริก บาร์เกอร์ เมื่อพูดถึงความสำเร็จ เรามักนึกถึงสูตรสำเร็จบางอย่าง เช่นต้องขยัน ต้องไม่ยอมแพ้ ต้องทำงานหนัก ต้องเข้ากับคนเก่ง แต่เอริก บาร์เกอร์นักเขียนและนักวิจัยด้านพฤติกรรมมนุษย์ กลับตั้งคำถามว่าแล้วถ้า สูตรพวกนั้นมันไม่จริงล่ะ หนังสือเล่มนี้พาเราเดินออกจากเส้นทางเดิมที่สังคมวางไว้ แล้วลองมองความสำเร็จจากมุมที่ต่างออกไป หนังสือเล่มนี้ไม่ได้ชวนให้เราทำอะไรแปลกๆแบบสุดโต่ง แต่มันคือการเปิดโลกใหม่ว่า คนสำเร็จไม่ได้มีสูตรเดียว และบางทีการกล้าคิดนอกกรอบ อาจพาเราไปไกลกว่าที่เคยฝันไว้ แนวคิดหลักของหนังสือ ไม่มีสูตรสำเร็จเดียวสำหรับความสำเร็จ คนที่ประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง มักจะเป็นคนที่รู้จักเลือกใช้จุดแข็งของตัวเอง รู้ว่าเมื่อไรควรแหกกฎ และเมื่อไรควรเดินตามแบบแผน สำคัญที่สุดคือการเข้าใจตัวเองอย่างลึกซึ้ง และกล้าที่จะเดินในทางของตัวเอง แม้ทางนั้นจะไม่เหมือนใครก็ตาม 10 หัวข้อสำคัญจากหนังสือ 1. คนดีมักถูกมองว่าแพ้แต่บางทีก็ชนะยิ่งกว่า สังคมชอบบอกว่าอย่าอ่อนแอเกินไป หรือคนดีมักเสียเปรียบ แต่ผู้เขียนพบว่า คนที่ซื่อสัตย์ใจกว้างและมีน้ำใจ แม้จะดูเหมือนอ่อนแอในสายตาบางคน กลับมีแนวโน้มประสบความสำเร็จระยะยาว เพราะพวกเขาสร้างความสัมพันธ์ลึกซึ้งและยั่งยืน 2. ความเก่งไม่จำเป็นต้องสมดุล คนเก่งไม่จำเป็นต้องเก่งรอบด้าน บางคนอาจมีข้อด้อยร้ายแรง แต่มีข้อดีเด่นชัดเพียงเรื่องเดียว และขับเคลื่อนชีวิตได้ไกล เช่นนักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะที่อาจเข้าสังคมไม่เก่งเลย หรือศิลปินที่ไร้ระเบียบแต่เปี่ยมด้วยจินตนาการ 3. ทำงานหนักอย่างเดียวไม่ได้แปลว่าจะชนะเสมอไป ความขยันเป็นสิ่งดีแต่ถ้าขยันผิดจุด หรือทุ่มเทโดยไม่วางกลยุทธ์ ก็เท่ากับวิ่งอยู่กับที่ หนังสือเสนอว่าการทำงานอย่างชาญฉลาดสำคัญกว่าการทำงานหนักอย่างไร้ทิศทาง 4. ความกลัวล้มเหลว อาจขวางเราไม่ให้ลองสิ่งใหม่ หลายคนกลัวล้มเหลวจนไม่กล้าทำอะไรเลย ทั้งที่ความล้มเหลวคือบทเรียน และบางครั้งก็นำพาไปสู่จุดที่ดีที่สุดในชีวิต ยิ่งเรากลัวน้อยลง ชีวิตก็ยิ่งมีทางเลือกมากขึ้น 5. ความสัมพันธ์คือพลังลับของคนสำเร็จ คนที่มีเครือข่ายสัมพันธ์กว้างขวาง และมีความสามารถในการเชื่อมโยงกับผู้อื่น มีแนวโน้มไปได้ไกลกว่า แม้จะไม่ใช่คนเก่งที่สุดในห้อง เพราะพวกเขาสร้างแรงสนับสนุน แรงบันดาลใจ และโอกาสให้กับตัวเองอยู่เสมอ 6. วินัยไม่ใช่สิ่งที่เกิดจากความเข้มแข็งใจ แต่เกิดจากการออกแบบชีวิต คนที่มีวินัยจริงๆ ไม่ใช่คนที่อดทนเก่งที่สุด แต่คือคนที่รู้จักจัดสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการทำสิ่งที่ถูกต้อง เช่นเอามือถือไปไว้ห่างๆเวลาทำงาน หรือเตรียมชุดออกกำลังกายไว้ข้างเตียงตั้งแต่ก่อนนอน 7. อย่าทำทุกอย่างจงเลือกความสำคัญให้ชัด คนสำเร็จมักไม่ได้ทำเยอะที่สุด แต่พวกเขาเลือกทำเฉพาะสิ่งที่ใช่ที่สุด ต่างจากคนธรรมดาที่พยายามทำทุกอย่างแต่ไม่ได้ผลลัพธ์ชัดเจน สิ่งสำคัญคือการรู้ว่าอะไรควรทำและอะไรควรตัดออก 8. ความมั่นใจสร้างได้ ไม่ใช่แค่พรสวรรค์ ความมั่นใจไม่ได้มาจากการเก่งโดยกำเนิด แต่มาจากการลงมือทำซ้ำๆ และได้ผลลัพธ์จริง การเริ่มต้นทำแม้ยังไม่พร้อมและค่อยๆ พัฒนาไปเรื่อยๆ จะสร้างความมั่นใจที่มั่นคงกว่าการรอจนสมบูรณ์แบบ 9. พักผ่อนไม่ใช่ศัตรูของความสำเร็จแต่คือพลังเสริม หลายคนทำงานจนหมดแรงโดยไม่รู้ว่า การพักคือสิ่งที่ทำให้เราคิดสร้างสรรค์ ตัดสินใจดีขึ้น และมีแรงต่อสู้ต่อไปได้ หนังสือแนะนำให้ใส่เวลาพักลงไปในตารางงานให้จริงจังเท่ากับเวลาทำงาน 10. ความสำเร็จไม่ได้วัดจากตำแหน่งหรือรายได้เท่านั้น ความสำเร็จที่แท้จริงคือการใช้ชีวิตในแบบที่เรารู้สึกว่าพอดี และตรงกับตัวตนมากที่สุด ไม่ใช่การวิ่งตามมาตรฐานของคนอื่น โดยไม่รู้ว่าทำไปทำไม บทสรุป สำเร็จผิดสูตรแต่ได้ผลจริง ไม่ได้มาบอกเราว่าให้ทำทุกอย่างกลับหัวกลับหาง แต่บอกว่าโลกนี้ไม่ได้มีสูตรสำเร็จตายตัวสำหรับทุกคน หลายคนประสบความสำเร็จเพราะรู้จักตัวเอง เลือกทางที่ใช่และกล้าที่จะต่าง มันคือหนังสือที่เตือนเราว่า อย่ากลัวที่จะเลือกเส้นทางไม่ธรรมดา เพราะบางทีเส้นทางที่ไม่ค่อยมีใครเดิน อาจเป็นทางที่นำไปสู่ชีวิตที่แท้จริงของเราก็ได้ หากคุณรู้สึกว่าชีวิตกำลังวิ่งตามสูตรใครบางคน หรือเหนื่อยกับการทำทุกอย่างแล้วไม่ได้ผล นี่คือหนังสือที่จะช่วยให้คุณหยุดคิด และเริ่มต้นใหม่ในแบบที่เป็นตัวคุณมากที่สุด